การท่องเที่ยวไทยปี สองพันยี่สิบ จะรอดไหม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ China How to ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหนึ่งครับ มีคนถามอีกแล้วนะครับ เยอะมาก การท่องเที่ยวไทยปี สองพันยี่สิบ จะรอดไหม เกิดอะไรขึ้น โอเค อย่างที่พวกเราทุกคนรู้นะครับ จี ดี พี ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเราขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวครับ และเรารู้อยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวจีนคือความต้องการอันดับหนึ่งของภาคธุรกิจการท่องเที่ยว เพราะว่าปีนี้เอาจริงๆ ปี สองพันยี่สิบ มีการคาดการณ์ด้วยถ้าไม่มีโควิดจะมีถึง สิบสอง ล้านคนอ่าโอเค ในปีที่ผ่านมามีประมาณสัก สิบ ล้านคน แน่นอนเรารู้แล้วแหละว่าวันนี้เขามาไม่ได้ แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าฉันหมดหวัง เอาจริงๆนะ ผมเองผมก็เครียดเหมือนกันในช่วงแรกๆ รู้สึกว่าแบบ มันจะทำมันจะเป็นยังไงต่อ มันก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันเนอะ แต่หลังจากที่เริ่มเห็นข่าวครับ หลังจากที่ประเทศจีนเริ่มเปิดประเทศ ผมเริ่มเห็นประเด็นแปลกๆอันนึงครับ โอเค มันก็มีคนพูดว่า ตอนปีนี้นะรัฐบาลสั่งให้เที่ยวแต่ในประเทศเท่านั้นนะครับ แต่โอเคในการเที่ยวในประเทศมีตัวเลขที่น่าสนใจครับ ในเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างที่ผ่านมาครับ รู้ไหมครับว่ามีนักท่องเที่ยวในประเทศทั้งหมด สี่สิบแปด ล้านคนและทำเงินได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านหยวนนะครับ ภาพข่าวจากเพจของ Level Up ของเรานะครับ ซึ่งค่อนข้างตกใจพอสมควร เอ๊ะแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่าง มันมีคลื่นใต้น้ำ ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่อาวุโสของแพลตฟอร์ม โอ ที เอ นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวจีนนี่แหละ เขาเคยเล่าให้ฟังเลยว่า สมัยโรคซาร์ครับ ตอนที่ระบาดเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้ว คุณรู้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นแน่นอนครับ ทางด้านหายเงียบ แต่หลังจากนั้นครับ บริษัทนี้สามารถเข้า ไอ พี โอ ได้เลย เพราะมันเกิดภาวะการอัดอั้นครับ ทีนี้มาดูเรื่องของภาวะการอัดอั้นกัน เอาละ มาดูรูปถัดมาครับ อันนี้เลยครับ Aquaman นะครับ จริงๆ คนซ้ายมือนี่คือ ซี อี โอ ของ Ctrip ครับ ในวันที่ แปด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ เขาออกมาไลฟ์ครับ เพื่อขายแพ็กเกจพิเศษ คุณรู้ไหมว่าใน session นี้เนี่ย มีคนดูทั้งหมด สี่ ล้านคนครับ ยอดเงินที่ทำได้ครับ สี่สิบสามล้านเก้าแสนหกหมื่นหยวนนะครับ นั่นคือมูลค่าที่เขาสามารถขายไปได้ และตัวเลขที่น่าสนใจถัดมาครับ เฉพาะประเทศไทยครับ รายการที่สามารถขายได้ทั้งหมด เก้าพันสามร้อยหกสิบสาม ห้องภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับ ที่ขายออกไปแล้วมูลค่าที่ทำได้ครับ ประมาณต้องบอกว่า สิบ ล้านหยวน คุณคิดดูครับ นี่คือการซื้อขายห้องล่วงหน้า หน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูของกัน นี่คือตัวอย่างครับของ Pullman King Power รางน้ำครับ โอเค ราคาน่าสนใจครับจาก แปดร้อย กว่าหยวนเหลือ ต้องบอกว่าอันนี้ลดประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย เสียใจด้วยนะครับ คนไทยซื้อไม่ได้ครับ คุณจะเข้าพักได้คุณต้องมีพาสปอร์ตจีนเท่านั้นนะครับ มาดูถัดมาครับ มาดูที่โรงแรมเพนนินซูล่าครับ เฉพาะวันเดียวชั่วโมงเดียวขายไปได้ หนึ่งพันสองร้อย ห้องครับ แน่นอนราคาพิเศษนะครับ ผมเห็นแล้วยังน่าสนใจเลย นี่คือตัวอย่างของโรงแรม มันทำให้เห็นความเชื่อมั่นอันหนึ่งครับว่าการท่องเที่ยวกลับมาแน่นอนครับ และแอบกระซิบให้ฟังอีกอันหนึ่งครับ คุณรู้ไหมครับว่าในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่มีการปิดประเทศห้ามบินเนี่ย มีคนจีนหรือนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเหลืออยู่ครับยังหลงเหลืออยู่ และพวกเขาเหล่านั้นคุณรู้ไหมเขาพักอยู่ในโรงแรม ห้า ดาวล้วนๆ ผมรู้ได้ยังไงครับ ลูกค้าเราบางคนบอกว่าแบรนด์ใหญ่ๆ อย่างแบรนด์ต้องบอกว่าอย่าง แอล วี หรือใครก็ตามเนี่ยนะครับ ถึงขั้นต้องมีการส่งของขวัญไปให้ guest ที่พักในโรงแรมเหล่านี้เลยครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้ครับ ช้อปปิ้งหนักมากครับทำให้เห็นอันนึงครับเขานอกจากกลับไปได้ อยู่ที่นี่เครียดมีการลงมาช้อปปิ้งของแบรนด์เนมของตัว top top ทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นตรงนี้อยากให้มองภาพครับกำลังผมเชื่อว่ายังมีอยู่ ตอนนี้สิ่งที่เรารอคงจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาในการเปิดประเทศอย่างชัดเจน ฉะนั้นผมคิดว่าจากคลิปนี้และข้อมูลตรงนี้ที่ผมพอมีในมือนะครับ น่าจะทำให้เจ้าของธุรกิจในสายท่องเที่ยวหลาย ๆ คนสบายใจได้นะครับ ฉะนั้นถ้าให้ตอบเร็ว ๆ ตรงนี้ครับ การท่องเที่ยวรอดหรือเปล่า ผมเห็นอันนึงว่าศักยภาพมีแน่ ๆ ครับ ตอนนี้สิ่งที่เรารอคือเรื่องของช่วงเวลาครับ แล้วเราจะเห็นอะไรหลังจากนี้ครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะมองอันนึงครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคุณจะเห็นตัวเลขที่มันมากันครึ่งๆครับกรุ๊ปทัวร์กับ เอฟ ไอ ที ครับกรุ๊ปทัวร์จะมาค่อนข้างเยอะ ส่วน เอฟ ไอ ที จะมาประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้หลังจากโควิดคุณคอยดูครับ ตัวเลขจะกลับกันอย่างสิ้นเชิง เอฟ ไอ ที จะกลายเป็นกลุ่มที่ recover มาได้ชัดเจนและจะเข้าประเทศมาก่อนด้วยซ้ำ เอฟ ไอ ที นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยทำการตลาดค่อนข้างง่ายกว่าการทำการตลาดกับกรุ๊ปทัวร์พอสมควรเลยครับ ถ้าคุณเข้าใจออนไลน์จีน คุณเข้าใจเรื่องของระบบโซเชียลมีเดียจีนครับ โอกาสของคุณอยู่ตรงนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามเราครับ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามการแจ้งเตือนของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ